สวัสดีครับ อยู่กับช่องเทวดาออนทัวร์ครับ มื้อนี้ก็มาปลูกมันคือเก่าครับ ปลูกถ่าฝนครับ ฝนก็บ่ตกครับ อยู่กับ 6600 เสือลายครับ พนักงาน ยกร่องขึ้นเนินครับ ทางเทิงมันเป็นด่านนะครับ ทางเทิงครับ ยกขึ้นเนินครับ ร่องงามๆ เลยครับ เพิ่นเฮ็ด ตัวนี้ แปลงนี่ไถสามเทื่อเนาะครับ ก็จบไปไร่ละ 1,500 ไถสามเทื่อ ไถผานสามสองเทื่อ แล้วก็ยกร่องครับ ไร่ละ 1,500 ครับ ตัวนี้ ก็ถ่าฝนครับ โอ้ ฝนก็เป็นตาตกก็บ่ตกครับ หลายมื้อแล้ว แต่ว่าดินก็ยังเปียกยังชุ่มอยู่ครับ ยังชุ่มอยู่ครับ มื้อนี้ก็มากันเจ็ดแปดคนครับมื้อนี้ ร่องเพิ่นก็เฮ็ดงามเติบอยู่ครับ ตรงยึดเลยล่ะครับ ทางเทิงมันก็เป็นด่านเนาะครับ แต่แม่นหยังก็เป็นภูน้อยนะครับ ทางเทิง เป็นด่านเป็นหิน ตัวนี้เป็นแปลงของแม่เนาะครับ เป็นแปลงของแม่ผม สำหรับของผมก็อยู่พุ้นแหละครับ ติดถนนดำครับ ทางพุ้นครับ พุ้นครับ แปลงพุ้นแหละครับ ติดถนนดำครับ ตัวนี้ก็มาปลูกซอยแม่เนาะครับ เพราะว่าแม่ไปซอย ยกร่องขึ้นเทิงก็จะฝืดๆ แหน่จักหน่อยครับ ทีนี้ก็ยกลงมาก็สิสบายแล้วครับ ยกแต่ทางเทิงลงมาครับ คนยกนี่ก็จะเหยียบรถประมาณนี้เนาะครับ เพิ่นบ่ได้เหยียบแฮง บางคนก็สิเหยียบแบบแฮงๆ เนาะครับ แต่อันนี้เพิ่นบ่ได้เหยียบแฮงครับ เพิ่นไปเรื่อยๆ ครับ แต่ว่าทนครับ เพิ่นนี่ขับได้อยู่เบิดมื้อครับ ถ้าบ่แล้วนี่ก็บ่ลงแล้วครับ แต่ว่าหากเหยียบบ่แฮง อาศัยไปเรื่อยๆ ครับ ยกขึ้นเทิงก็จะฝืดๆ แหน่จักหน่อยครับ ดันขึ้นมอครับ แต่ก็ไปได้ครับ ก็ถือว่าบ่เป็นปัญหาเนาะครับ มอส่ำนี้ก็ไปได้สบายครับ เนินส่ำนี้ถือว่าไปได้สบายอยู่ครับ ฝนถิ่มช่วงครับ ช่วงนี้ถ้าลำมันไผดีก็อยู่ได้ครับ ถ้าลำมันไผ ลำมันบ่ดี ลำมันบ่แข็งแรงก็ตายครับ ลำมันก็หายากครับ ลำมันก็ได้ซื้อกันลำละ 4-5 บาทครับ เขตนี้ เอาละครับผม คลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตปลูกมันก่อนครับ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ